วัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะ ที่ลงคลิปไปมื้อก่อน สอบถามเข้ามาหลายคนอยู่เนาะ ว่า เนี่ย ลูกทุเรียนนี่เนาะ ใครก็ว่าลูกสวยดี กลมขึ้นภูดี เนี่ย วันนี้สิมาตอบให้เนาะ ทำให้ว่า วิธีการดูแลและรักษาเนาะ ช่วงระยะมันเป็นดอก จนถึงระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ลูกทุเรียนที่สามารถตัดได้เนาะ เนี่ย หลักๆคือว่าการพ่นยาทางใบเนาะ ทางใบ ใช้ให้ปุ๋ยทางใบ หรือว่าคือว่าปุ๋ยให้ทางรากมันเนี่ย ให้ทางราก หมายความว่าให้ทางรากนี่ให้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเนาะ เนี่ยทางใบแล้วเราจะให้ปุ๋ยเคมีทางใบ พ่นไปพร้อมเดียวกับ พร้อมๆกันกับยาเลย ใช้ทางเดียวกันเนี่ย พ่นไปให้ใบเนาะ หลังจากมันดอกมันออกแล้วเนาะ หลังจากมันออกสะสมธาตุอาหารมาหลายเดือนแล้วเนาะ ดอกมันจะออกเนาะ ช่วงดอกมันออกเนาะ เราจะหยุดการให้ปุ๋ย ก็มีแต่ให้น้ำอย่างเดียว ให้น้ำ เปิดน้ำปกตินี่แหละ ให้น้ำไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยมาดูต้นเนี้ย ต้นนี้มันมีเยอะอยู่นะ เนี่ยต้นเนี้ย แต่ว่าส่วนนี้ตัดไป 2 ครั้งแล้วนะ เนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่นะ เนี่ยเป็นบางต้น บางต้นเชือกแดงก็ตัดไปแล้ว มาดูที่ว่า สิให้ดูต้นนี้เนาะ ต้นนี้สวยๆเนาะ เนี่ย สวยทั้งนั้นนะ การดูแลรักษา ถ้ามันลูกมันซ้ำหน่วยไข่แล้ว เราจะให้ปุ๋ยทางใบอย่างเดียว ไม่ต้องให้ทางรากนะ ถ้าให้ทางรากร่วง แต่นั้นเราจะพ่นทางใบอย่างเดียว เพื่อสะสมธาตุอาหาร ทางพ่นยาแหละ พ่นไปพร้อมเดียวกันนั่นแหละ ใช้อันเดียวกัน ทางเดียวกัน พ่นไปเรื่อยๆเนาะ มันสะสมธาตุอาหารเนาะ มันอยู่ทางใบมันก็ให้ทางใบได้ แต่ให้ทางรากไม่ได้ มันจะร่วงนะ มาดูต้นนี้เนาะ ดูต้นเนี้ย เนี่ย ต้นนี้ สวยๆทั้งนั้นนะ เนี่ย ต้นเนี้ย ใส่ให้ดู เนี่ยให้ดูตัวนี้เนาะ ต้นเนี้ย สิให้ดูต้นเนี้ย เนี่ย ลูกทุเรียนเนี่ย ที่มันตามเนี่ย ดูเลยเนาะ ให้ดู เนี่ย สวยๆทั้งนั้นนะ เนี่ย สวนนี้น่าจะ ต้นนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเนี่ย ดูลูกมัน เริ่มจะได้ตัดแล้วนะเนี่ยแก่แล้ว แก่มันสีมันจะเขียวเลยเนี่ย แท้จริงมันแก่แล้วนี่ ต้น ทุกต้นแหละ เนี่ยผมดูต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็สวย เนี่ย คิดว่าลงไปแบบให้ความรู้ให้ความรู้ไปให้อะไรไปเขารู้ก็แบ่งปันกันไปเนาะ การทำสวนจะพวก มือใหม่ที่ทำสวนทุเรียน บางคนก็ไม่รู้ไงเขาก็ ลงคลิปไปสอนกันไปเรียนรู้กันไปเนี่ยมาดูต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย เนี่ย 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 นี่ เอได้อยู่เนี่ย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นนะเนี่ย ทำสวนทุเรียนเนาะเขาทำ ช่วงมือใหม่เนาะระยะต้นนี่เนาะหลังจาก เอาแต่ระยะ1 ปีหา5 ปีนี่ จะเริ่มใส่ปุ๋ย อินทรีย์ก่อนใส่ปุ๋ยอินทรีย์สะสมธาตุอาหารไปเรื่อยๆในดินเนาะ สะสมธาตุ ใส่ปีละครั้งนะอย่างน้อยก็ปีละครั้งนะ ปุ๋ยอินทรีย์เนาะเราใส่ต้นขนาดนี้เราใส่ซอบเล็กๆใส่หมดรอบต้น ใส่มันรอบต้นให้สะสมธาตุอาหารไปเปิดน้ำปกติ ปีละครั้งเนาะให้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ให้ เคมีบ้างเนาะให้ปุ๋ยเคมี สูตร15-15เนาะใส่ที่โคน ใส่รอบควร สะสมธาตุอาหารไปแล้วก็ดูใบมันเนาะใบมันเขียวมันดีใบมันดีพอ ลงสารได้ไหมอะไรไงเนี่ย ว่าใบมันดีแล้ว เอาขนาดนี้แหละเขาก็พ่นสาร ไม่ต้องพ่นเยอะพ่นแค่ผ่านๆไปแค่ ละอองละออง ออกแล้วเนี่ย ทำ ถ้าพ่นสารเยอะเนี่ยโอ้ต้นมันเนี่ย ไม่ต้องพูดนั่นแหละ ตาย เนี่ยดูต้นนี้ก็สวย เนี่ย ขนาดต้นเล็กๆนั่นเนี่ย ต้นขนาดนี้เอง เนี่ย ลูก สวยๆทั้งนั้นนะ เนี่ย ลูกกลมเลยแหละ กลมเป๊ะแล้วนะ สวยๆทั้งนั้น อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ มือใหม่ที่ทำสวนทุเรียนนี่ก็ พูดไม่ค่อยเก่งแล้วเนาะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ ว่าไม่ได้ว่าสีสอนคนอื่นไงที่ว่าบางคนทำสวนไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นดูคลิปก็บอกกันไปเนาะ บอกกันไปบอกเนี่ย บอกอะไรบ้างทำยังไงทำ ดูแลรักษายังไงใส่ปุ๋ยยังไงอะไรนี่นะ เพราะว่าคนที่เขามารับชมเจออะไรบ้างก็ทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ ที่เรารู้เขาก็แบ่งปันกันไป นี่ไม่ใช่ว่าสอนลงอะไรบ้างลงโซเชียลบ้างอะไรบ้างเนี่ย นี่ก็คิดอย่าง มือใหม่เนาะที่ทำสวน บางคนก็ไม่รู้เริ่มต้นแต่1 ปีหา5 ปีเนาะต้นมันเนี่ยมันเป็นระยะที่หนึ่งเนาะหนึ่ง การดูแลรักษาต้นทุเรียนเนี่ย ต้นมันนะ ระยะ5 ปี นี่หาขึ้นไป8 ปีนี่เริ่มแล้วเริ่มมีอาการแล้วต้นทุเรียนเริ่มมีอาการ บางคนเนาะทำสวนทุเรียนเริ่มมีอาการ เนี่ย นี่ดูเนาะดูพื้นที่ เนาะ เรียบจิ๊บแต่ว่าตัดหญ้าเรียบๆเลย ปลาที่เนี่ยปลานี่ก็ใส่นะ พื้นที่เดียวกันแต่นี่มันเป็นส่วนเล็กไงเพราะ อันนี้มันจะมี กระดุมเนาะส่วนเล็กนี่มีกระดุม ส่วนใหญ่มันจะเป็น พวงมณีสนีแล้วก็หมอน แล้วก็นกกระยิบ อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติด